สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอจะมีอยู่ 2 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน ส่วนสาขา 2 จะอยู่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ เบอร์โทรติดต่อกุ้งจะขึ้นไว้ทั้ง 2 สาขาที่หน้าจอเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามาดู รถรุ่น M5000 นะคะ รถคันนี้หลุดจองเป็นที่น่าเสียดายมากๆพอดีลูกค้ากู้ธกสไม่ผ่านนะคะ กุ้งก็เลยเอามารีวิวให้ลูกค้าดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ราคาเบาๆสำหรับ M5000 คันนี้ ซึ่งใครกำลังมองหา M5000 อยู่นะคะ ไม่ควรพลาด เดี๋ยวกุ้งพาไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ รถคันนี้นะคะจะเป็นรถรุ่น M5000 SU ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้าและผานบุกเบิกหลังนะคะ ราคาวันนี้พิเศษมากๆจริงๆค่ะ เป็นรถหลุดจองเนาะราคาพิเศษจริงๆค่ะ 269,000 บาท รถคันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะคะ เป็นสัญญาซื้อขายนะคะ ลูกค้ารถสวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับรถที่มีอายุขนาดนี้นะคะ สภาพแบบนี้กุ้งถือว่าดีและราคาประหยัด 300,000 กว่าเราไม่ขายไป 269,000 บาทเท่านั้นนะคะ ส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรก รถคันนี้ราคาถูกจริงๆ กุ้งไม่อยากให้ลูกค้าพลาด เสียดายแทนลูกค้าคนแรกที่มาจับจองไปนะคะกู้ธกสไม่ผ่านก็เลยต้องขออนุญาตคืนจองนะคะ คันนี้นะคะ สีเปลือกนะคะสีรถนะคะ สีเปลือกนอกทำสีเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามสะอาดสะอ้าน ส่วนสีตัวรถสีเดิมทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้กุ้งพาลูกค้ามารีวิวสภาพภายนอกเท่านั้นนะคะ เพื่อแจ้งให้ลูกค้าทราบว่ารถคันนี้หลุดจองแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้ลูกค้าโทรเข้ามาเยอะมากตอนเราลงวันแรกนะคะ แต่ว่าวันแรกก็ติดจองเลย แต่ตอนนี้หลุดจองแล้วนะคะ ใครที่กำลังมองหา M5000 อยู่ทักเข้ามาใหม่ได้เหมือนเดิมนะคะ กุ้งมีคลิปเทสระบบนะคะ แล้วก็มี คลิปอธิบายอย่างละเอียดนะคะ ลูกค้าสามารถ ขอเข้ามาได้เลยทางไลน์ 063-453-9224 นะคะ รถคันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนขายไปตามสภาพนี้เลยนะคะ ขายไปตามสภาพนี้เลย สภาพดีนะคะ 269,000 บาทแค่ไม่มีเล่มนะคะ ถ้าเราใช้ในสวนในไร่ไม่จำเป็นต้องใช้เล่มเลยลูกค้ารถสมัยรถเมื่อก่อนนะคะก็จะไม่รถรุ่นแรกๆจะไม่ค่อยมีเล่มทะเบียนนะคะ ค่ะ นี่เลย หากลูกค้าสนใจบอกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ 063-453-9224 พาดูใกล้ๆนะคะ รถสีสวยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ กุ้งไม่อยากให้ลูกค้าพลาด เพราะว่าตอนนั้นคนโทรเข้ามาเยอะจริง ๆ แต่ว่าติดจองเร็วมาก แต่วันนี้หลุดจองแล้วกุ้งก็เลยมาบอกข่าวให้ทราบกัน หากลูกค้ากำลังมองหาอยู่นะคะ 269,000 บาท รถสวยและดีขนาดนี้ ราคาดีขนาดนี้ไม่อยากให้พลาดสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าในการติดตามรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กุ้งเพื่อที่จะไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆจากทางร้านด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ